รอแต่งโตมาบอกรอหมอรถสามล้อก็สิบมาเถอะหากหัวคนนี่ลูกงามชนไปเลยโตแท้นาใครป่านนึงป่านนึงเล็งเล็งไอ้ขาดบ่เท มันบอกคือรูปโลกไป
ได้แต่งงานมันอยากจะมีลูกชายคงหล่อหลายๆเพราะว่าลูกชายได้แม่มันมา อาจจะก็น่าเป็นแฟนอยู่ได้บ่ โอ้แล้วน้องลูกบ่รอแค่เป็นฟอได้บ่นอนอ Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้อง ห้องดังดังข้างในว่าโดดีดงและดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงท้องลงทงเด่นโดดีดงมาเห็นหน้าหมดเธอละเสือกระมงเทงโมเทงมงเด่นโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้น
โอ้ย
ครับตอนนี้พระก็ได้จุด ไว้ถวาย เป็นบังเสียงฟ้าเสียงฝนนะครับเสียงคนเสียงงัวเสียงควาย กับพี่กับน้องเฮา ญาติโยมแล้วนะครับ ตั้งถวายแม่นบ่ครับ
ห่างเงยสองนะครับเนาะ
โอ้ย
บังไปย่าพอปูห้องไหมครับ จะเบิ่งได้ครับเด้อไอ้เป็นจังไหนนะครับเนาะ บังบังที่สองนะครับ อย่าเป้าอย่าเป้า เอา โอ้เอาเอาครับเอาเอาทีมงานนำทะลักกันนะครับ
เอานี่ละพี่น้องเฮาแล้วแต่ฝีมือไผฝีมือมันนะครับเพราะว่าบั้งไฟเฮาก็ออกจากหม่องเดียวกันนั่นละอยู่กับฝีมือของพี่น้องเฮาละผู้ใดสิให้น้ำได้ผู้ใดสิล้างได้นะครับ อ่ะ มื้อนี้เฮาก็ได้ตั้งทางคณะกรรมการมาเป็นกลางให้พวกเฮานะครับ
โอ้ยสุดยอดครับสุดยอดครับสุดยอดนะครับเด้อสุดยอดครับ
ถ้าเอากรรมการหมู่บ้านเฮามันก็เบาจังนั้นจังซี่อีกนะครับนั่นแหละผมก็เอากรรมการกลางมาให้กับพี่กับน้องเฮานะครับ
สุดยอดสุดยอดครับสุดยอด สุดยอดที่เก่าครับสุดยอดที่เก่าครับบ่บ่บอกค่ายครับ
ไอ้สด
เดี๋ยวก็ยานมันหู้
ไม่พ้น ใครเรานะ เขาจะมารักตัว บอกแค่มองรักข้ามหัวแต่รักทุนหัวข้างเดียวเลยใจ ลองเขียนคำพูดสักสี่ห้าคำ ไปเหน็บไม่รู้ตอนคำมีใจความรักต้อยล้นใจ สี่ห้าวันผ่านลงทานก็ไม่เอาไป เขาเห็นเป็นเศษอะไรต้องนอนเศร้าใจร้องไห้
ปีนึงมาเที่ยวเดียวเด้อปีนึงมาเที่ยวเดียวนี่ เดี๋ยวฟังตัวก่อน
นั่นแล้วนั่นแล้ว
แต่ว่าเราเราฟังซื้อเด้อแต่ว่าเรามึงแยกว่าโอ้เอาพวกนี้ไปขาได้
ตกแล้วตกเมือง
เมื่อนี้เมื่อนี้เคยจัดงานอยู่นี่ เขาถามหามึงอยู่มันหาอะไรมึงไม่ซื้อกินเขาไป
เอ้าไหน เอาไปซื้อมาแล้วเอ้ยเมื่อเอาไปแล้วไม่คนรับเอามา
เรา
เอาไปแล้วไม่คนรับเอามากลับมาตัว
สไตล์ขวดนึงนี่
อ่านี่ต้องมาซื้อไม่คนรับต้องเอากลับมา
ยกวงกลับมา ต่อยบ่กาวใจทำ บ่น้อยบ่กาวคนลงหาภาษาปัจจุบันคนเคย ทำให้เจ้า อา ไป ตัดเจ้าตามกับเพื่อชีวิตไปหมอลำ ที่นับเป็นต้องบอด บ่เพื่อดอกเพื่อชีวิต ได้ความคน ออกหน้าเวที ไม่มีอะไรเต้นไปรำไป แต่งตัว หัวใจไอ้ชวนตัวแต่สาว โอ้บันเลงฝากคำไปหาสาวฟังลำคนเคยรำลึงพระเอกหมอลำคิดถึงสาวซึ่งที่เคยฟังเออเออ ลำ ตั้งคำไปน้ำเสียงลำดอกตั้งคำไปน้ำเสียงลำดอก ตั้งคำกอดแข้งคอพ่อผู้สาวมาแซวนานที่นั่นลายแห่งห่วงงานที่ถึงเรือตาประดมช่วยกันหาคนแก่น้องก็คงไม่ได้ออกรับยามในหัวใจซ้ำ เพื่อพวกสาวฟังลำ เอเล เด้อ
โอ้ย ตายตายจับ
ของไอ้มาสู่เคยขอฟ้าขอคำสัญญาของไอ้มาสู่นาโอสูถึงน้ำกระจุกเลยสัมปทานใจ ลืมเลยใจไหนภาษาหัวใจว่า แค่เพียงลมปากพูดแล้วรอยจางหายรักแท้อยู่ไกลยอมแพ้คนไกลเอาใจเห็นเจ้ามีไหมที่จึงเจอ ในดวง
เป็นแผลแสในใจอายเป็นแผลแสในใจอายเหมือนเข้ามาจบแล้วทุกสิ่งหูว่าคิดมาดูเขาเรียบร้อยสมปอยดาเจ้าของคิดว่าจองเขาแล้วต้องได้ถูกที่ไหนแทบไปไกลกันรักเราเอวังความหวังลง รักเราเอวัง ความหวังลวง เอาขอประทานอภัยด้วยพี่น้องเอ้ยเสียงอาจจะแหบแห้งไปแน่จักหน่อยพี่น้อง ประทานอภัยจักหน่อยด้วยครับ
ว่าเฮาทำบุญร่วมชาติมาเพราะว่าสิเป็นพี่น้องเฮาทุกทุกทุกฝ่ายทั้งพญพงษ์นี่ละทุกบ้านน้องอย่าเผากันเลยมาทำบุญร่วมชาติของเฮา จากก่อนเราเพียงผู้เคียงเก็บดอกไม้รวมต้น แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจ ในการร่วมทาน จากเราสองเราสองต้องโคตร รักกันชอบกันไม่ได้กันบุญเรานั้นไม่มี ที่จะทำบุญต่อทุนไว้ตามน้องชาติหน้า ชาตินี้พี่จะลาก่อนนะ น้องตาคนนี้ ชาติ ได้ปราณี ขอหอมสักทีเถิดคนดีก่อนพี่จะจากไป พี่จากน้องไปน้องเอ๋ยอย่าได้กังวล พี่จะอุทิศตน โกนหัวเพื่อห่มผ้าไทย